ต้องลาเมียก่อนวะเนี่ย
ตัวเล็กนอนอยู่
ปั๊มน้ำมันแห่งประเทศไทย
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนข้าวหลาม
95เต็มถัง
เขินนะถ่ายวิดีโอนี้ไม่รู้จะพูดอะไร เดินทางมาไหนกันครับ
<laughs>
คิวยาวยาว
4 คน 40ค่ะ
แผนที่ด้วยครับ
50กับแผนที่ อันนี้สี่
อันนี้สแตมป์ที่ไหนอะครับ
อ๋อจุดหมายเลข3อาคารที่3ค่ะ แล้วก็ถือไปปั๊มบนยอดเขาด้วยนะคะ
บรรดายอดมนุษย์ คนเยอะ ลูกหาบหมด สวยแล้ว ทำหน้ามันๆหน่อยเนี่ย
มันเป็นหน้าอย่างนี้เนี่ย
<laughs>
นี่เอามันสุดแล้ว เดี๋ยววิ่งโชว์เลยไหม
เอาเลย
ไม่เอาเดี๋ยวเจ็บ
เดี๋ยวผมไปจองลูกหาบแบกลง พี่ชา ขอความรู้หน่อย คำว่าซัมแปลว่าอะไร เหนื่อย โทษครับ คำว่าซัมแปลว่าอะไรครับ
น่าต้องถามพ่อค้าแม่ค้ารุ่นเก่าๆนะครับผม
โอ้โห
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ซัม ซัมมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะเคยเห็นบ่อน้ำที่เขาเรียกว่าซัมป่ะครับ
ไม่รู้
ไม่รู้จักใช่ป่ะก็คือซัมมันเหมือนกับบ่อน้ำเป็นจุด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 ไปครับ
อ๋อเป็น
เออแต่ว่าซัมเขาเรียกว่าเหมือนกับที่พักที่ดื่มน้ำอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
ครับประมาณนั้นแหละ
จุดพักรถ
ใช่
โอเค
ครับผมก็ปั๊มน้ำมันนั่นแหละครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หรือบ้างพี่
โอเค
โอเค สองพ่อลูกนี้แวะทุกซัม
เราต้องกระจายรายได้ไง ถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวอ่ะแม่ค้าเขาก็อยู่ไม่ได้
สุดยอดเลยครับพี่
หล่อความคิดอ่ะแต่ทีละ30พอนะ
<laughs> ซัมแคร่ครับพี่น้องครับ หมดแล้ว ก็ ใช้เวลาทั้งหมด 3 ชั่วโมง 21 นาที กับ 6.9 กิโลเมตร
ฮัลโหลชา มองเห็นเต็นท์ละชาอีกสักประมาณ2 นาทีก็ถึง